สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พบกับช่องหิ่งห้อยชาแนลค่ะ จะมาทำสอนทำสูตร เอ่อสารพัดนึกที่ผัดได้ทุกอย่าง นี้สูตรเงินแสนนะคะทำรายได้ต่อเดือนหลักแสนบาทค่ะ เริ่มแรกนะคะ เพื่อนๆใส่ซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ใช้เองในครัวเรือนก็ ทอนหารสูตรเอานะคะ ต่อไปด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ซอสฝาเขียว สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อย กรัม ซอสปรุงรส หนึ่งร้อย กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้พอถึงขั้นตอนนี้แล้วคนให้เข้ากันแล้วเพื่อนๆเอาไปตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันเดือดอีกทีนึงค่ะ ค่ะ พอตั้งไฟเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเดือดผุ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 ดแล้วนะคะ ระหว่างตั้งใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ซอสนี้เก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะคะ เวลาใช้อัตราส่วนจะใช้อยู่ที่ หนึ่งจานจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่ลูกค้าเพื่อนๆว่า จะชอบแบบ รสจัดแต่ถ้า หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งจานกำลังจะพอดีค่ะ สูตรนี้ใช้ได้จริงนะคะ ที่ร้านใช้สูตรนี้อยู่ ยอดขาย หลักแสนนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิป เทคนิคดีๆและมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆอีก รบกวนกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ